ไปต่อกันที่บรรยากาศที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้เนี่ยก็มีพิธีอำลานะครับทั้งรัฐมนตรีนะครับว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งวันนี้ได้ทำงานเป็นวันสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งถือว่าสองรัฐมนตรีทั้งสองท่านเนี่ยถือว่าทำงานในกระทรวงสาธารณสุขยาวนานที่สุดนะครับก็คือ สี่ ปีกับอีก ห้าสิบหก วันนะครับ
ในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับของพิธีอำลารัฐมนตรีนะครับทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยนะครับโดยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้าอำลาตำแหน่งหลังปฏิบัติหน้าที่นี้มายาวนานกว่า สี่ ปีกับอีก ห้าสิบหก วันโดยทั้งสองท่านนะครับได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขข้าราชการเจ้าหน้าที่ซึ่งบรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ก็ได้นำกระเช้าดอกไม้นะครับและก็ดอกไม้มามอบให้กำลังใจด้วยครับ
ค่ะ คุณอนุทินเนี่ย บอกตอนหนึ่งนะคะกับทางผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงเนี่ยนะคะ
อืม
รู้สึกใจหายหลังจากที่ทำงานมาร่วมกันกว่า สี่ ปี คุณอนุทินบอกว่าถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดเหมือนกับบทเพลงเนี่ยเมื่อสักครู่เลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เลยนะ
ที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคน จนถึงวันนี้เนี่ยตั้งแต่ทำงานด้วยกันมายังไม่รู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยท้อถอยหรือว่าท้อใจ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะคะเพื่อดูแลประชาชนค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ พอมาถึงก็ใจหายนะครับที่ เรา ทำงานมาร่วมกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นับเป็นเวลาสี่ปีเศษๆนะครับ ต้องกราบเรียนทุกๆท่านว่าเป็น ไปตามเพลงนะครับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดนะครับที่ได้ทำงานร่วมกับพวกท่าน แล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่ามีความเหน็ดเหนื่อยหรือ ท้อถอยหรือท้อใจแม้แต่เล็กน้อยก็เป็นธรรมดาครับที่ว่าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เรา ไว้ใจมั่นใจแล้วก็รัก นะครับผูกพันมันเวลามันก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็ว ผมต้องถือว่าผมและท่านรัฐมนตรี สาธิต เราสองคนนี่โชคดีนะครับที่ ได้เข้ามา ร่วมกันบริหารกระทรวงสาธารณสุขใน ช่วงสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขถือว่าเป็นกระทรวงเกรด A นะ แต่เพราะว่า บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขคือบุคลากรเกรด A นะครับ A บวกบวกนะครับ คุณภาพของบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ข้าราชการอาสาสมัครนะครับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ท่านได้ ตอบสนองนโยบายของพวกผม ทั้งสองคนใส่ใจทุ่มเท มีเมตตา ใช้ทั้งสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์นะครับ มันเป็นพลังบวกที่ กระทรวงสาธารณสุข ได้ ส่งออกไปอย่างพี่น้องประชาชน
ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณสาธิตเนี่ยได้บอกว่าส่วนตัวเนี่ยคุณสาธิตย้ำมาตลอดนะครับว่าบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีคุณภาพ ขอขอบคุณทุกคนในการทำงานตลอด สี่ ปี ห้าสิบหก วัน และขอขอบคุณทุกความรู้ทุกคำแนะนำที่มอบให้ หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนก็เป็นคนของกระทรวงสาธารณสุขตลอดไปครับ
ผมภาคภูมิใจที่ได้มาทำงานร่วมกับท่านรองนายกนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำงานกับข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข ย้ำย้ำคำพูดท่านรองนายกว่า ไม่ได้หมายความว่ากระทรวงนี้เป็นกระทรวงเกรดเอ แต่ว่าผมพูดมาตลอดว่า คนในกระทรวงนี้มีคุณภาพนะครับ ก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบกับกระทรวงอื่นเพราะว่าเดี๋ยวท่านรองนายกจะไปกระทรวงอื่นแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ย้ำว่าคนที่นี่มีคุณภาพ แล้วก็ ขอบคุณทุก ความรู้นะครับ ขอบคุณทุกคำแนะนำแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งที่ให้ในช่วงที่เข้ามาทำงาน สี่ ปีกับ ห้าสิบหก วันเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าสำหรับผมเป็นอย่างมากนะครับ